ชะตาชนเงินแสนสี่ราศีนี้ รวยหนัก บุญเก่ามาเทวดาสั่งให้รวย นอนนับทรัพย์ รับเงินแสนเข้าหา อันดับหนึ่ง ชาวราศีตุล ปังไม่แพ้ใคร ดวงดาวแห่งความสุข ความสมหวัง กำลังจะเต็มที่ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ทั้งการงานและการเงิน ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆ ที่จะได้หยิบจับเงินก้อนโต หากใครคิดทำมาค้าขาย ก็จะได้ยอดขายดี ปังสุดๆ มีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม ชีวิตของคุณในช่วงนี้จะก้าวหน้าทันตาเห็น อันดับสอง ชาวราศีพิจิก ถือว่าปังมากๆ เพราะมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ในครอบครัว และจะได้เงินแบบฟุกๆ จากคนใกล้ตัวอีกด้วย หากใครมีปัญหาในเรื่องของการเงิน ขอคำปรึกษา หรือขอยืมเงินคนในครอบครัว รับรองว่าจะไม่ผิดหวัง จะได้รับความช่วยเหลืออย่างแน่นอน นอกเหนือจากนี้ การเสี่ยงโชค หรือตามความฝัน มีเกณฑ์จะได้เงินเข้ากระเป๋าเข้าบัญชี ตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียว อันดับสาม สำหรับราศีเมถุน มีเกณฑ์ได้ลาภจากการเสี่ยงโชคสูงมาก อยากให้ลองเสี่ยงโชคไว้บ้าง โอกาสจะได้รับเงินก้อนโต เป็นไปได้มากเลยทีเดียว โดยเฉพาะโชคลาภจากบุตร บริวาร และเด็กเล็กๆ การเงินปีนี้จะหมุนเวียนคล่องตัวตั้งแต่ต้นปี เหมาะเอาเงินไปต่อยอด หรือลงทุนในทุกรูปแบบ คุณจะสามารถเริ่มกิจการค้าขายออนไลน์ แล้วได้เงินดี ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน อันดับสี่ ราศีเมษ สัปดาห์นี้คุณต้องเดินทาง การเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อน จะนำมาซึ่งความโชคดี งานที่เหมาะที่จะทำในปีนี้ เช่นงานท่องเที่ยว การเดินทาง การติดต่อระหว่างประเทศ หรืองานด้านออนไลน์ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือหากใครเปลี่ยนงาน ก็จะไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณต้องขยัน ลงมือทำ ถึงจะสำเร็จชีวิตหลังจากนี้จะสุขสบายยิ่งขึ้น เงินทองไหลมาเทมา อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ